สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากเรืองชัยแท็กเตอร์ครับจอห์นเดียร์อุบลครับ อ่ะเมื่อนี้ <coughs> จะมาแนะนำนะครับ เอกสาร เกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะครับของจอห์นเดียร์ลีสซิ่ง ที่ใส่นะครับเอกสารยังแน่ผู้ซื้อผู้ค้ำ นะครับแต่ว่า สิให้เบิ่งรถไปนำนะครับเบิ่งรถไปนำแล้วก็อธิบายฟังไปนำ นะครับ เอกสารหลักๆของผู้ซื้อนะครับของผู้ซื้อก็สิมี สำเนาทะเบียนบ้านครับสำเนาบัตรประชาชน สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากนะครับที่อัปเดตนะเป็นล่าสุดเอาง่ายๆภาษาบ้านเฮาก็คือปรับเป็นปัจจุบันนะครับ ปรับเป็นปัจจุบัน สำเนาที่ทำกิน อย่างเช่น ที่โฉนดนะครับสปกนสสาม ใบเสียภาษีดอกหญ้าได้หมดนะครับ ยื่นมาแสดงได้ ทะเบียนเกษตรกรนะครับถ้าเขาขึ้นทะเบียนไว้ ก็สามารถแนบเข้ามาได้นะครับ บินบินขาย พืชผลทางการเกษตรต่างๆนะครับอย่างเช่นขายมันสำปะหลังขายข้าว ขายอ้อยนะครับ หรืออื่นๆนะครับยางพาราอย่างนี้นะครับถ้าเก็บไว้พวกนี้จะเป็นคะแนนซอยเฮาได้ดีนะครับ เป็นคะแนนบวกให้เฮานะครับ ส่วนเรื่องเอกสารรายจ่ายนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวไฟแนนซ์เพิ่นตรวจสอบเองนะครับบ่ต้องเอามาแนบก็ได้ <coughs> นะครับส่วนผู้ใดที่เป็นข้าราชการก็แนบบัตรข้าราชการเข้ามานะครับ แนบเข้ามานำก็ดีนะครับ ของผู้ซื้อนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับหรือนี่เอกสารอย่างอื่นที่แสดงเป็นทรัพย์สินของเฮา นะครับอย่างเช่นคู่มือคู่มือรถนะครับเป็นเล่มนะครับเล่มเล่มคู่มือรถนะครับที่เฮาบ่มีงวด ค้างแล้วนะครับที่เป็นเล่มออกมาแล้วเนาะ เอาง่ายๆคือผ่อนเบิดงวดนั่นแหละ สามารถนำมายื่นได้นะครับ นำมาแนบได้ครับอันนี้คือผู้ซื้อ ผู้ค้ำก็คล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน อ่าเกือบเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าถ้ามีครบเหมือนที่ผมว่ามากเหมือนของผู้ซื้อก็ดีครับ แต่ว่าที่เน้นๆก็คือหนึ่งไม่อยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันนะครับกับผู้ซื้อมีรายได้แยกออกจากกันชัดเจนนะครับ จังใดนะครับก็คือ บ่อยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันนะคนละบ้านเลขที่เนาะ อ่ารายอ่ารายได้แยกจากกันจังใดก็คือเฮ็ดเกษตร เฮ็ดเกษตรคนละ ในที่คนละพื้นจังซี่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพื้นเดียวกันเนี่ยเขาสิคิดเป็นผู้เดียวกันเด้ ในพื้นเดียวกันเขาสิคิดเป็นผู้เดียวกันนะครับ ก็คือมีรายได้นำกันนั่นแหละ ที่คนละผืนครับ แยกออกจากผู้ซื้อชัดเจนนะครับ อายุบ่เกินหกสิบปีครับ ทั้งผู้ซื้อทั้งผู้ค้ำนะครับผมลืมบอกผู้ซื้อเมื่อกี้ อายุบ่เกินหกสิบปีนะครับ อ่า แล้วก็อีกข้อหนึ่งสำคัญเลยก็คือ อ่าสมมติว่าผู้ซื้อเฮาบ่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ใช้รถนะครับที่รถใช้ รบกวนขอผู้ค้ำที่อยู่ในพื้นที่นะครับอย่างเช่น อ่า ลูกค้าผู้ซื้อนะครับ ที่อยู่อยู่กรุงเทพแต่ว่ารถที่ใช้อยู่จังหวัดอุบล อ่ารบกวนขอผู้ค้ำเป็นคนในพื้นที่ของจังหวัดอุบลนะครับ อ่าก็คือเอาง่ายๆถ้าแม่นถ้าแม่นเขาเอาผู้ค้ำอยู่พุ่น อ่าก็สิได้เพิ่มผู้ค้ำในพื้นที่คือเก่านะครับ เท่าที่เคยเห็นมาเนาะนะครับก็สิประมาณนี้ ไฟแนนซ์เพิ่นก็สิขอเพิ่มเพราะว่ารถเขาใส่อยู่ไส เขาก็สิขอคนในพื้นที่นั้นค้ำแน่ผู้นึงนะครับ สมมตินะครับถ้ามีกรณีนี้เนาะ ซึ่งไฟแนนซ์เขาบ่ฮู้นำเฮาดอกเขาสิอิงตามทะเบียนบ้านเป็นหลักนะครับ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านตรงกันบ่นะครับ เอกสารผู้ค้ำเนาะเอกสารผู้ค้ำบ่เน้นครับบ่เน้นปานใด ขอแต่มีบัตรประชาชนนะครับสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ สำเนาที่ทำกินนะสมมติบัญชีเงินฝากที่ปรับปรับเป็นล่าสุดคือกันนั่นแหละครับกับผู้ซื้อ ส่วนเอกสารอื่นๆอยากแนบร่วมเข้ามาก็แนบได้สามารถแนบได้ครับหรือ บ่อยากแนบก็บ่เป็นหยังครับบ่อยากแสดงก็บ่เป็นหยังเฮาสิเน้นผู้ซื้อนะครับตรวจผู้ซื้อเป็นหลัก นะครับ ผู้ซื้อเนี่ยมีหลายเท่าใดแห่งดีนะครับ อ่า ส่วน อื่นๆก็บ่มีหยังหลายครับใบสมัครใบหยังเดี๋ยวผมเตรียมให้ซุมนั้นบ่มีปัญหาครับ ให้เบิ่งรถไปเรื่อยๆนะ <laughs> อ่าผู้ใดสงสัยนะครับ อยากสอบถาม เกี่ยวกับรายละเอียดการดาวน์นะครับหรือการเฮ็ดไฟแนนซ์นะครับ โทรมาสอบถามเซลล์กาได้ครับหรือ add ไลน์มาก็ได้ นะครับ เบอร์โทรเบอร์เดิมครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก แปดนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่นะครับเซลล์กาครับยินดีให้คำปรึกษาครับทุกท่าน นะครับว่ารุ่นนี้ดาวเท่าใดใส่งวดเท่าใดอยากใส่เงินดาวเท่าใดงวดปีละจักบาทจักปี นะครับมีหลายเงื่อนไขครับมีหลายโปรซึ่งเงินซอยดาวมันสิขึ้นอยู่กับอัตราการดาวของเฮานำนะครับบ่แม่นว่า เงินซอยดาวให้มาซ้ำกันเบิดทุกรุ่นนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละอัตราการดาวเงินซอยดาวสิบ่ซ้ำกันอ่าแล้วแต่อุปกรณ์ที่จัดเข้าไฟแนนซ์นำนะครับ งวดถึงงวดแพงอ่าจังโทรมาสอบถามได้ครับมักตัวใด นะครับ อ่าบ่มีหยังหลายครับคลิปนี้แค่อยากมาบอกให้ฟังซื่อๆนะครับเอกสารที่ใช้ในการจัดไฟแนนซ์มีหยังแหน่ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนขาดเหลือตัวใด ถ้าไฟแนนซ์เป็นขอมาเดี๋ยวผมจัดการให้ครับตัวนั้นบ่ยากนะครับ อ่า สงสัยจังใดจังโทรมาสอบถามได้เด้อครับเด้อ <laughs> สำหรับคลิปนี้ครับผมมีหยังหลายครับ บอกสู่ฟังส่ำนี้ก่อนนะครับส่วนโปรโมชั่นเดี๋ยวผมจะอัพลงให้เบิ่งวันจันทร์นะครับวันจันทร์ เพราะว่าเพิ่นจะประชุมโปรใหม่อยู่นะครับ อ่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ